ฮัลโหล สวัสดีนะคะเพื่อนๆแม่หมอมีเวลาอีกนิดหน่อยนะคะ ในการที่จะมาทำคลิป random ให้เพื่อนๆเพราะว่าคิวดูดวงส่วนตัวค่อนข้างเยอะมากเลยนะจ๊ะ แต่ก็ยังอย่างที่บอกแหละ ถ้าเรามีเวลานิดนึงเราก็จะทำนะคะ เพื่อเพื่อนๆของเรานั่นเองนะ และก่อนอื่นนะเพื่อนๆเหมือนเดิม นะ อะไรสีผึ้งและน้ำมันว่านลักษมีมนตาที่แม่หมอกับเพื่อนๆคิดกันทำขึ้นมาเป็นสายขาวนะคะแม่หมอก็จะเจิมก่อนทำงานนะคะ ก็จะได้มีความเป็นมงคลในชีวิตเห็นไหมปริ้งขอให้ฉันสวยขึ้น <laughs> ขอให้ฉันหล่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วขอให้ฉันขายของดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆอ่ะแล้วก็มา วันนี้แม่หมอทาปากสีชมพูบานเย็นเลยนะจ๊ะ อันนี้สีผึ้งมหาเสน่ห์ของเรานั่นเองสีผึ้งว่านดอกนะคะว่านดอกโกนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็คือว่านพวกนี้เป็นแบบของโบราณมาตั้งแต่เก่าแก่แล้วนะ มีพุทธคุณเกี่ยวกับเสริมเสน่ห์เสริมความเมตตานั่นเองนะ แล้วเราก็ทำพิธีแบบสายขาวแน่นอนนะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะหมอก็จะทานะ ก่อนลงลิปสติกทุกๆวันนะ แทนลิปมันไปเลยนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มอ่ะสำหรับใครที่ จะ มาฝากจุดเทียนนะคะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่ เท่าไหร่ <laughs> 30 <laughs> 30นะแม่หมอจุดวันที่6สิงหานะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันหรอกนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะจุดเทียนก็มาค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะบอกว่าถ้าเทียนอินหลวงกับอินแก้วจะเน้นในเรื่องของเสน่ห์ความรักความเมตตาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นลูกนายเจ้าน้องหรือเกี่ยวกับคนที่เข้ามาในชีวิตพบปะผู้คนอย่างเงี้ยค่ะเขาจะรู้สึกว่า เราจะมีเสน่ห์ดึงดูดแล้วกันเนาะจะได้รับความเมตตาจากพวกเขาก็ได้หรือว่าที่สังเกตนะอย่างอินแก้วอ่ะ มันมีหลายคู่ที่วนเวียนกลับมาจริงๆคนเก่าที่ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่ก็ยังทักมาก็มีนะหรือบางคนแบบว่าคนเก่าไม่โอเคละ เพื่อนๆกลายเป็นว่ามีคนเข้าหามากมากๆมาคุยด้วย มาสานสัมพันธ์ด้วยก็แล้วกันนะเป็นมันเนี้ยนะส่วนเศรษฐีเรือนคำแม่หมอก็รู้สึกว่า มันเป็น เทียนที่เปิดดวงโดยรวมแล้วชื่อแม่หมอชอบนะเพราะเป็นเทียนเล่มแรกที่แม่หมอเปิดรู้สึกดีแล้วหลังจากนั้นแม่หมอก็เริ่มเรื่อยๆเริ่มจุดเรื่อยๆนะคะ ส่วนทองคำมหาลาภก็ดีมีคนมาจุดบ่อยสีวลีก็โอเคแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันส่วนอินหลวงเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเรื่องโชค เรื่องเกี่ยวกับการเงินไม่พอเรื่องเกี่ยวกับ การงานนะคะธุรกิจค้าขายออนไลน์ด้วยแนะนำอินหลวงนะคะเพื่อนๆมีอีกนะเทียนบารมีก็มีนะคะ นะตามนี้ รู้สึกว่าวันที่6สิงหาจะเป็นวันหัวเขาเรียกอะไรหัวเรียงหมอนใช่ไหมเป็นวันที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องจุดเทียนความรักก็ดีมากๆ เพราะว่าอย่างคราวที่แล้วที่จุดไปวันที่ 28 ล่าสุดเนี่ยเป็นวันอมฤตโชคชัยโชคแล้วก็หัวเรียงหมอน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่6 สิงหา6 สิงหาก็เป็นวันหัวเรียงหมอน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะจุดในเรื่องของความรักความเมตตานี่แนะนำมากๆนะคะโอเคนะจ๊ะเพราะว่าเป็นวันที่ดีแล้วคราวนี้นะเลยวันที่6ไปยาวเลยนะเพื่อนๆเลยวันที่6ไปไปจุดอีกทีประมาณวันที่18 สิงหาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พลาดรอบที่แล้วควรจะจุดวันที่6 สิงหาก่อนนะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันดีนะจ๊ะส่วน แผ่นทองมีเยอะแยะมากมายแล้วคนที่แม่หมอให้รางวัลที่ว่าจะส่งแผ่นทองไปคู่กับบทสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิที่น้องสาวที่อยู่เยอรมันเนี่ย เมตตานะให้มาแจกเพื่อนๆใน Facebook ก็ดี YouTube ก็ดีเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอจะทยอยส่งให้ ขอสักถ้าไม่ส่งวันนี้ก็เป็นพรุ่งนี้แล้วกันเพราะแม่หมอยังไม่มีซองเพราะว่าต้องออกไปซื้อซองขนาดพอดีพอดีนะคะโอเคนะคะคราวนี้เรามาเริ่มเลย มาทำสมาธิสักครู่เถิด วันนี้เราจะอ่านอะไรกันดีนะเราจะอ่านเรื่องอะไรกันดีนะคะ อ่ะให้ไพ่เล่าเรื่องราว ว่าวันนี้อยากจะพูดเกี่ยวกับอะไรแม่หมอไม่รู้จริงใจมันว่างเปล่า ใจฉันมันว่างเปล่าไปหมดเลย <laughs> อ่ะ โอ้ยตอนนี้เป็นพลังงานเพื่อนจำได้ป่ะพลังงาน คลิปที่แล้วเพื่อนๆได้ไพ่เกี่ยวกับความมีเสน่ห์ความสนุกสนาน ใครก็ตามที่มาดูคลิป random ในวันนี้ตอนนี้พลังงานของเพื่อนคือ Knight of Wands ค่อนข้างมีเสน่ห์มีใครอยากเข้าหาเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเพื่อนพลังงานของตัวเพื่อนกำลังจะดึงดูดคนที่ให้มาชอบคนที่ให้มารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมเธอดูดีจังวันนี้ทำไมเธอดูมีเสน่ห์จังอะไรเงี้ยพลังงานของเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้ ไว้พลังงานของเพื่อนน่ารักอ่ะวันนี้เราอ่านพลังงานเพื่อนก่อนนะสิ่งที่เขามองด้วยก็ได้เหมือนมันเป็นภาคต่อของเขาที่แล้วเลยเนาะว่าสิ่งที่คนอื่นมองเพื่อนๆรวมทั้งเขาเนี่ยมองเพื่อนๆในเวลานี้คืออะไรความสุขความสำเร็จความสนุกสนานและการท่องเที่ยวเพื่อนสำหรับบางคนเนี่ยเที่ยวเก่งนะ The World ขึ้นก็คือว่ามีโอกาสได้เดินทางทั้งไทยและทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ เพื่อนๆกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของการเดินทางหรือ ใครที่สมัครงานใหม่กำลังจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะหรืออาจจะมีการดีลกับชาวต่างชาติต่างศาสนาหรือเพื่อนๆอาจจะไปแตะตาต้องใจกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนไทยในต่างประเทศหรือคนต่างประเทศต่างเชื้อชาติศาสนาก็เราก็ได้เพราะว่า The World ขึ้นเพื่อนจะมีเสน่ห์ดึงดูดพวกเขาเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเพื่อนกำลังพลังงานของเพื่อนกำลังจะดึงใครคนใดคนหนึ่งกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ King of Cup นะคะมีใครแอบรักแอบชอบเพื่อนด้วยแหละบุคลิกลักษณะคือเป็นคนทางไกลเป็นคนที่ คนต่างประเทศต่างเชื้อชาติได้นะหรือเป็นคนไทยในต่างแดนได้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรุ่นราวคราวเดียวกับเพื่อนๆหรือว่าโตกว่าเพื่อนๆได้นะคะนะหรือพลังงานเด็กยังไม่ขึ้นวันนี้เป็นคนที่แบบดูเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเติบโตมากขึ้น มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นที่จะมาตกหลุมรักเพื่อนๆแอบชอบเพื่อนๆในพื้นที่ไกลๆหรือเขาคนนั้นเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่เคยมีครอบครัวคนที่เคยมีคนรักแล้วเลิกลามาแล้วก็ได้นะเป็นคนที่ค่อนข้าง เวลาเพื่อนคุยกับเขาเพื่อนๆจะรู้สึกถึงความแบบสงบนิ่งหรือความเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าเขาคนนั้นจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะเพื่อนๆจะรู้สึกแบบนั้นนะคะเขาคือใครเขาคือคนที่ตอนนี้เขาโสดนะเพื่อน The Fool เขาโสดอยู่นะหรือว่าเขาเพิ่งเลิกลาก็ได้เลิกลาอาจจะเคยมีคนรักเคยมีครอบครัวแต่ว่าตอนนี้โสดแล้วจ้า The Fool เป็นคนที่ชอบปล่อยชีวิตโสดคนคนนี้กำลังนึกเขาเป็นคนที่ พึ่งในเรื่องของธรรมะหรือพึ่งเกี่ยวกับเรื่อง ความเข้าใจ ชอบฟังบทความพุทธศาสนาหรือว่าฟังเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของพุทธเจ้าอะไรก็ว่าไปคนคนนี้เป็นคนที่หรือถ้าเขาเป็นคนที่อยู่ต่างแดนเขาก็จะเชื่อในเรื่องของการฝึกจิตสมาธิวิญญาณเลยก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นชาวพุทธนะเขาก็จะเป็นคนที่ชอบทำจิตให้สงบชอบภาวนานะชอบนึกถึงพระเจ้าของตัวเองหรือว่าเข้าใจสัจธรรมชีวิตได้คนคนนี้กำลังจะก้าวเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆ Eight of Pentacles นะคะมีการหยิบยื่นสิ่งดีๆแก่เพื่อนๆแม่หมอยังไม่ได้พูดถึงคนเก่านะถ้าพลังงานคนเก่าตรงก็ใช่แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือเป็นคนที่เขานึกถึงคุณนะเวลานี้จะเป็นใครก็ตามนะบุคลิกลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะที่แม่หมอพูดไปแล้วเพื่อนๆพลังงานในตัวเพื่อนอะดึงดูดให้เขาเข้าหาเพื่อนหรืออยากพูดอยากคุยหรืออยากรู้จักเพื่อนๆมากขึ้นเพราะว่า The World เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เขารู้สึกว่าอยากมีเพื่อนในชีวิตอยากรู้จักเธอจังเลยเธอจริงๆแล้วตัวตนของเธอเป็นยังไงเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เจอหน้าเพื่อนหรือว่าเคยเจอกันมานานแล้วก็ตามอยากจะกลับมาคุยอยากจะรู้จักเธอมากขึ้นอยากจะรู้สึกว่าพวกคุณน่ะนอกเหนือจากสิ่งที่เขาเห็นในสื่อโซเชียลแล้วอะตัวจริงคุณเป็นคนยังไงนะอยากรู้จักนะอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีสำหรับบางคนนะถ้าดีกว่าคนต่างชาติหรือคนที่ไทยต่างแดนอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการเดินทางมาเจอกันมีโอกาสได้เดินทางมาพบหน้ากันได้มีโอกาสได้เดินทางมาเจอหน้ากันไม่ว่าคุณไปเจอเขาที่ประเทศของเขาที่ถิ่นที่เขาอยู่หรือว่าพลังงานนี้มันเหมือนชาวต่างชาติเยอะนะหรือถ้าเกิดว่าต่างแดนต่างถิ่นต่างแดนเช่นต่างจังหวัดก็ได้หรือมีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันเขาหรือคุณอาจจะ มีของฝากให้กันซึ่งมองว่าน่าจะเป็นฝั่งของถ้าเขาเดินทางมาก็จะเป็นฝั่งของเขาที่มีของมาหยิบยื่นให้คุณนะนั่นแหละมันจะมีการให้อะไรบางอย่างต่อกันหรือบางคนก็คือ เข้ามาสานสัมพันธ์เข้ามา ให้ความรู้สึกให้ความใส่ใจให้ความรู้สึกดีๆกับคุณเพราะฉะนั้นสำหรับไพ่พลังงานนี้เพื่อนๆแม่หมอจะปิดไว้ก่อนว่าอะไรเกิดขึ้นในไพ่ใบนี้ นะคะ เสียงหัวเราะแม่หมอนี่ <laughs> บางทีแม่หมอขำตัวเองเหมือนกันนะเพื่อนๆขำเสียงหัวเราะตัวเองอะมันห้ามไม่ได้นะคะ มันเป็นตัวตนของฉันเองนะคะ <laughs> คนนี้สิ่งที่เขาอยากให้เพื่อนคืออะไร ถ้าไม่ใช่ของฝากก็ของขวัญนะ คืออะไรแทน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  Two of Cup ความรักเสน่หาความเข้าใจ เธอ ฉันชอบเธอ การแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่แบบลึกซึ้ง ความแสดงออกถึงแววตาที่ว่าอยากจะจับมือเธอ อยากจะรู้จักเธอให้มากขึ้นเนี่ยค่ะ ความรักครั้งใหม่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่เพื่อนๆ จะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อย่างเช่น คนเก่าหรือคนใหม่ไม่ขอนะให้เข้าใจในความพลังงานอันนี้ว่า ถ้าเป็นใครก็คนนั้นแหละ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ดูโฆษณาให้แม่หมอด้วยนะ ใครจะจุดเทียนวันที่ 6 สิงหานะจ๊ะ รีบหน่อยนะจ๊ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ